ปัจจุบันมีเชื้อโรคต่างๆ เช่นไวรัส แบคทีเรีย หรือเชื้อราในอากาศรอบๆตัวเรามากมาย ไม่ว่าบนท้องถนน ห้างสรรพสินค้า บ้านและในรถยนต์ โดยเชื้อโรคเหล่านี้เป็นที่มาของโรคติดต่อทางอากาศหลายชนิด ซึ่งทำให้เราหรือคนในครอบครัวต้องเจ็บป่วย เป็นโรค ต้องเสียเงินในการรักษา ซึ่งบางโรคเป็นอันตรายถึงชีวิต บริษัทสำรวยเอนจิเนียริ่งจำกัด ภูมิใจเสนอ Samurai Ionizer คือเครื่องผลิตไอออนบวกลบ เพื่อฆ่าเชื้อโรค ทำให้อากาศสะอาดและมีคุณภาพ Samurai Ionizer เป็นเครื่องผลิตไอออนแบบ ไบโพล่าร์ ไอออนไนเซอร์ เทคโนโลยี โดย Samurai Ionizer จะทำการผลิตไอออนทั้งบวกและลบ โดยไอออนทั้งบวกและลบนี้จะลอยไปในอากาศ แล้วไปล้อมและจับตัวที่ผนังเซลล์ของเชื้อโรค และดึงผนังเซลล์ของเชื้อโรคมารวมตัวกับไอออน ทำให้เชื้อโรคหมดสภาพหรือถูกทำลายไป ซึ่งเทคโนโลยีแบบ ไบโพล่าร์ ไอออนไนเซอร์ นี้ได้รับการทดสอบและรับรองจากสถาบันวิจัยนานาชาติหลายแห่งทั่วโลก สามารถที่จะทำลายเชื้อโรคได้หลายชนิด เช่น เอช ไฟว์ เอ็น วัน เอช วัน เอ็น วัน ซาร์ส แบคทีเรีย เชื้อรา และสารก่อภูมิแพ้ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด Samurai Ionizer สามารถฆ่าเชื้อโรคแล้วทำให้อากาศสะอาดอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะเป็นการปล่อยไอออนไปในอากาศไปทำลายเชื้อโรคต่างๆในอากาศทันที โดยไอออนสามารถกระจายไปได้ทั่วบริเวณที่มีแหล่งกำเนิดของลมพาไป เช่นพัดลม เครื่องปรับอากาศ หรือลมธรรมชาติเป็นต้น คุณสมบัติของ Samurai Ionizer นั้น สามารถปล่อยไอออนบวกและลบได้ถึง หนึ่งพัน ล้านไอออนต่อวินาที และเกิดโอโซนจากการผลิตไอออนแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม พี พี เอ็ม ซึ่งต่ำกว่ามาตรฐานอเมริกัน ที่กำหนดไว้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต้องกำเนิดโอโซนได้ไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ห้า พี พี เอ็ม เพราะโอโซนที่มีมากเกินไปจะทำให้เกิดอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจกับมนุษย์ Samurai Ionizer ยังใช้กำลังไฟฟ้าน้อยแค่ สิบสอง โวลต์ ดี ซี สามสิบ มิลลิแอมป์เท่านั้น ซึ่งเท่ากับหลอดไฟ ศูนย์จุดสามหก วัตต์ Samurai Ionizer เป็นผลิตภัณฑ์ด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงจากประเทศอิสราเอล ได้จดสิทธิบัตรในอิสราเอลและในอเมริกาแล้ว คุณสามารถมั่นใจได้ว่าเมื่อคุณใช้ Samurai Ionizer จะทำให้คุณ คนในครอบครัวและคนที่คุณรัก ได้รับแต่อากาศที่สะอาด ปราศจากเชื้อโรคป้องกันการติดเชื้อทางอากาศได้เป็นอย่างดี Samurai Ionizer เทคโนโลยีระบบบำบัดอากาศให้สะอาดแห่งอนาคต เพื่ออากาศที่สะอาดและมีคุณภาพสำหรับคุณและคนที่คุณรัก สนใจสินค้าหรือสอบถามรายละเอียด ติดต่อได้ที่บริษัทสำรวยเอนจิเนียริ่งจำกัด ดับเบิลยู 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 ดอท สำรวย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช